หนูหนูว่าทุกคนต้องตกใจแน่เลยอะท่าแท้ของละตา
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก
มันขนาดนั้นเลยทุกคนอะไรนะ
พี่วีอยากเล่นแบบนี้
โอ้โหเนี่ยคือสิ่งที่หนูพูดไม่ใช่สิ่งที่มันพูด คือตอนเล่นตอนเล่น P U P U B G อ่ะมันก็แย่งรถเว้ยแล้วพอหนูไม่ให้รถใช่ปะมันก็ยิงรถหนูจะระเบิดอ่ะแล้วพอมันได้รถมันก็ขับไปหาคนอื่นอะขับขับหาคนอื่นที่หมายถึงแบบศัตรูอะขับไปให้มันยิงรถระเบิดอ่ะหนูก็งงว่ามันทำไปเพื่ออะไรวะ
หัวเราะเซวรตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
มันเหนียว โอ้เจ็บ โอ้ย โอ้ยไม่กัดกันแล้วละตากัดกันตอนเล่นเกมอ่ะเหมือนแบบไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้อ่ะตอนเล่นเกมอ่ะ
อยากเรียกแล้วพี่อะ
ดูมันอยู่ อืม
ให้แม่เดี๋ยวนี้จับไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ยิงตาไม่รู้จักหนูแล้วรู้จักแล้วพี่วีด้วยไหนไอวี
เอ้ยก็ไม่ได้เรียกขนาดนั้นเปล่า
ไอวี อ่า
ไม่ได้เรียกชื่อว่าพี่วีเรียกว่าพี่อย่างอื่น เรามี stage name เวลาเล่นเกมด้วยกัน
พาตาฟิตเนสหนูไม่พาใครไปฟิตเนสแล้วค่ะหนูพาไปครั้งเดียวไม่มีใครแบบหนูแล้วกตาเคยพาไปรอบหนึ่ง ก็แบบก็เคยแบบเย็บเย็บถามว่าเออไปไหมไปไหมแต่ก็ยังไม่มีใครแบบว่าแบบเอ้ยวีอยากไปอะไรเงี้ยมีพี่มินมินพี่มินเคยพูดดิวเล่น Pubg กับเด็กเหรอคือจะบอกเลยนะว่าหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่สอบสัมภาษณ์เสร็จอะฉันปล่อยจอยมากเล่นเกมนอนดึกแต่ว่าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบไม่ดีมากเลยแต่ว่าคิดว่าแบบเอ้ยมันก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่อ่ะสามารถทำแบบนี้ได้ก็เลยอะเอาวะก่อนที่ผลจะประกาศซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็เล่นเกมค่ะเล่นแล้วก็ชวนแบบว่าชวนพี่เป้อะไรอย่างงี้ชวนพี่เป้ชวนโมชวนพี่ผักเล่นเกม Pubg เล่นในโทรศัพท์นะเพราะว่าคอมที่นี่เล่นไม่ได้แล้วก็โมกับพี่ผักไม่มีคอมที่สามารถแบบไม่มีโน้ตบุ๊กที่สามารถเล่นได้อะไรเงี้ยรู้สึกแบบเฮ้ยต้องฟอร์มทีมแข่งซะละล่าสุดคือที่ผ่านมาที่เล่นมาตลอดอะยากมากกว่าจะได้แชมป์นะมันมีตาหนึ่งหนูได้แบบหนูยิงสิบเอ็ดตัวอุ้ยไม่อยากจะพูดเลยเก่งว่ะหนูไม่เคยยิงได้เยอะขนาดนี้ในใน mobile อะแล้วแบบว่าแต่ได้ที่สามแล้วก็ล่าสุดอะเล่นแบบเล่นสองตาเว้ยเล่นแค่สองตาแชมป์สองตาเลยแล้วแบบก็ไม่อยากจะพูดว่าหนูอะ เอ็ม วี พี ทุกรอบไม่ไม่พูดเยอะดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพอได้โชว์จริงแล้วเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวเล่นไม่เก่ง mobile เติมเกม <laughs> mobile ซื้อเสื้อผ้าเกมพวกเนี้ยจริงๆอ่ะมันคือเกมแต่งตัวแล้วหลังๆมามีฟอนต์มีแบมบูแล้วก็มีพี่ปันที่บอกว่าเฮ้ยที่หลังอะชวนด้วยนะอยากเล่นด้วยอะไรเงี้ย Amazing เหมือนกันไม่คิดว่าสามคนนี้จะมาเล่น
เราจะเผยท่าแท้ของคุณ
หนูหนูว่าทุกคนต้องตกใจแน่เลยอะท่าแท้ของละตา
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก
มันขนาดนั้นเลยทุกคนทุกคนจะคาดไม่ถึงจริงๆว่าละตาท่าแท้เป็นแบบไหน
หนูเป็นคน เล่นเกมได้อย่างนุ่มนวล
เล่นเกมอะเล่นไม่เก่งแต่ปากอะ
เอาเวลาเล่น
หยอกเล่นหยอกเล่นแต่แต่ก็พูดจริงพูดจริงแต่ว่าเราหยอกกันแบบนี้เป็นเรื่องปกติค่ะ
พี่วีอยากเล่นแบบนี้
อะไรนะ
มันโดนเพื่อนหมดแล้วเห็นไหม
โอ้โหเนี่ยคือสิ่งที่หนูพูดไม่ใช่สิ่งที่มันพูด คือตอนเล่นตอนเล่น P U Pubg อ่ะเออตอนเล่นอ่ะเล่นโมบายอ่ะมันก็แย่งรถเว้ยแล้วพอหนูไม่ให้รถใช่ปะพอแบบพอหนูไม่ให้รถมันก็ยิงรถหนูจะระเบิดอ่ะแล้วพอมันได้รถมันก็ขับไปหาคนอื่นอ่ะขับขับหาคนอื่นที่หมายถึงแบบศัตรูอ่ะขับไปให้มันยิงรถระเบิดอ่ะหนูก็งงว่ามันทำไปเพื่ออะไรวะ แล้วหนูก็แบบเล่นแล้วหัวร้อนมากเลยอ่ะเอาจริงหนูเป็นพวกหัวร้อนแบบกับอะไรแบบที่กวนอ่ะอันนี้มันกวนอ่ะแบบอ้าย
บอกไปสิว่าตอนเล่นไอเกม
ทำไมอ่ะอ๋อ ดีซีดอ่ะโอ้แล้วพูดชื่อเกมเลย มันแบบมันยิงมั่วเลยอ่ะมันยิงมั่วเลยอ่ะแบบมั่วจริงๆอ่ะแบบยิงไปทั่วเลยคนนี้ไม่ได้เป็นมันก็ยิงยิงให้แบบให้ของให้เลือดอ่ะคนที่เป็นก็โดนยิงจนเลือดหมดตัวคนที่แบบไม่ได้เป็นก็ยิงจนของหายหมดอย่างเงี้ยมันแบบมันน่าหัวร้อนวะ
อุ้ยก็เล่นขำๆไงพอจริงมันก็ชนะนะ
โอ้โหกล้าพูด
ไป
แล้วตอนที่มันเป็นนะสมมติมันเป็นกับหนูใช่ป่ะมันก็ไปกินเลือดให้คนอื่นดูเว้ยหนูก็อ๋อ
ไม่ได้กินให้คนอื่นดูไม่ได้ตั้งใจปะวะ
ค่อยๆสอนน้อง ไม่ฟังค่ะเด็กคนนี้เขาไม่ฟังค่ะเขาดื้อค่ะเหมือนมันรู้หมดว่ามันต้องทำอะไรมันไม่ทำอ่ะมันทำสิ่งที่มันคอนทราสต์กันอ่ะงงมากกระตาสายเกรียนใช่เด็กเกรียนเด็กคนเนี้ย report จริงถ้าเป็นแบบถ้ามันไม่ใช่แบบเพื่อนในทีมนะเป็นแบบเป็นคนอื่นอะลองไปเล่นคนอื่นสิโดนแบนแน่เดี๋ยวไปแล้วนะ
เฮ้ยโดน report
บ๊ายบาย เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ เดี๋ยวมาไลฟ์อีกไม่นานสัญญาจะไม่หายไปอีกแล้วขอโทษที่หายไปไปแล้ว
เหมือนว่าเธอเป็นเกมที่กาที่กาให้เอาชนะใจต่อให้ทำกันนานเท่าไรทำลงไปเท่าไรแต่กลับต้องแพ้ให้คนอย่างเขาคิดเสมอว่ารักในเกมวันสุดท้ายจะมีแค่